โอ้จะไปทางไหนเนี่ย ฮาโลวีนมาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว โอ้ ซอมบี้เดินยังไง โอ้ witch บินดีกว่าแม่มด Witch บิน witch บิน มาแล้วแม่มดมาบินแล้ว เดี๋ยวนึงจะทำแม่มดให้ลาบินแล้วก็มาค่ะแล้ว ลาจะเป็นแม่ แม่มดจะบินแล้วนะ บินแล้วค่ะ โอ้ย wolf หมาป่าเหรอ ลาไปทางไหนดี You go that way. Oh, you go that way นู่น
Give your friends a shout. The ghosts and the spooks
โอ้ monster ล้วงมาแล้วครับ monster Monster.
It's Halloween. Hello. It's Halloween. Hello. It's Halloween. Hello.